สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 30 กันยายน 2566 นะคะ เรามาเจอกันเป็นคลิปแนวทางที่ 3 แล้วนะคะ และเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้นะ แนวทางแอดก็จะอ่านตามรายชื่อเหมือนเดิม และจะเรียงตามที่แอดได้อ่านไปนะคะ คลิปนี้แอดก็จะเริ่มที่แนวทางของมาตัวคร่าล้าน%โดยแอดนอหนูนะคะ แนวทางของ Run Up แอดเก้นะคะ แนวทางของชุด 2 ตัวบนล่างแอดมาลีแนวทางของชุด 2 ตัวบนตรงๆนะคะ แนวทางของ เลขเด่น 10 หน่วยบนแอดสตางนะ แนวทางของแอดวิษณุเพิ่มเติมมา 2 ฉบับนะคะ แนวทางของพี่ควายคนโก้นะ แนวทางของคำชะโนด แนวทางของยายแลเพิ่มเติมมาเป็นแนวทาง 20 ชุดเด่นนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่แนวทางเลขดับล่างเทพบรรลสุขเทพซึ่งเป็นฉบับ ที่ 2 หรือว่าสุดที่ 2 นั่นเองนะคะ เรามาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะ ให้เน้นรูปภาพแล้วก็ตัวเลขเป็นหลักนะคะ เพราะว่า เสียงแอดค่อนข้างที่จะฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะคะ บอกก่อนเลยเนาะ เรามาเริ่มที่แนวทางของ มาตัวคร่าล้าน%โดยแอดนอหนูนะคะ สำหรับงวดที่แล้วนั้นนะคะแอดก็ลงให้อยู่ใช่ไหม ก็ได้เลขวิ่งบนล่าง 8 ใช่ไหมคะ 8 อยู่ที่หลักร้อยบนใช่ไหม และได้ 8 1 2 3 ตรงๆเลยใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นตัวที่แอดนอหนูนั้นนะคะชอบนะ สำหรับในงวดนี้นะคะ แอดนอหนู ได้แบ่งปันมาแอดเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่เองนะคะก็รีบ ทำคลิปให้นะคะ ให้มางวดนี้วิ่งบนล่างที่ 6 กับ 7 นะคะ แนวทางที่เป็นชุด 3 ตัวที่ชอบส่วนตัวเห็นไหมคะก็จะมี 467 067 167 และ 479 นะคะงวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าแนวทางของแอดนอหนูที่เป็นฉบับเลขวิ่งมาตัวคร่าล้าน%เนี่ยจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะเลขวิ่งหรือชุด 3 ตัวดีนะมีใครที่รอหรือว่ากำลังตามหาอยู่ไหมคะ ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ Run Up แอดเก้หรือว่าวิ่งบนแอดเก้เพิ่มเติมมานะคะสำหรับวันนี้ดันก็เข้าใช่ไหมเข้าแนวทางเลขวิ่งบน 2 ใช่ไหมคะซึ่งเป็นตัวเน้นด้วยนะคะ2นั้นอยู่ที่หลัก หน่วยบนสำหรับในงวดนี้ แอดเก้ให้มานะคะ Run Up หรือวิ่งบนอยู่ที่ 3 รอง 2 นะ งวดนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกไหมสำหรับแนวทาง Run Up แอดเก้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดมาลีเพิ่มเติมมา 2 ฉบับนะคะ ฉบับแรกเป็นชุด 2 ตัวบนให้มาก็จะมี 38 58 68 39 59 69 30 50 และ 60 นะคะ และฉบับที่ 2 ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็น 2 ตัวล่างนะ ให้มาก็จะมี 05 15 65 07 17 67 08 18 และ 68 นะคะสำหรับในทางเจ้านี้ แอดได้ลงที่เป็นเลขเด่นบนล่างไปแล้วนะคะ สามารถที่จะหาดูได้ที่หน้าปกคลิปของแต่ละคลิปย้อนดูได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของใคร แนวทางของชุด 2 ตัวบนตรงๆนะคะ ในงวดนี้ให้มานะ ก็จะมี 05 06 15 และ 16 ตามนี้นะคะ จะเข้าไหมเราก็มารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะสำหรับชุด 2 ตัวบนตรงๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ เลขเด่น 10 หน่วยบนแอดสตางค์นะคะซึ่งเป็นสูตรนี้นะ ให้มาก็จะมี 6 1 8 7 แล้วก็ 5 นะคะ จะเข้าหรือเปล่า เราก็มาลุ้นกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทาง ของแอดวิษณุเพิ่มเติมมา 2 ฉบับนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเจ้านี้นะคะก็จะลงให้ 1 ฉบับใช่ไหม แต่ว่าในงวดนี้นะคะ ถ้ารวม 2 ฉบับนี้แล้วนะคะก็คือ 3 ฉบับนะ เรามาดูนะคะฉบับแรกฝั่งซ้ายมือ เป็นแนวทางชุดเต็มเขาบอกว่างวดนี้เนี่ยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 7 กับ 8 นะคะ 3 ตัวให้มาคือ 8 6 7 2 7 3 และ 3 8 6 นะคะ ส่วนชุด 2 ตัวนะก็จะมี 6 7 7 3 8 6 7 2 8 7 8 3 6 2 8 9 และ 8 2 นะคะ และฉบับที่2นะคะก็จะเป็นชุดตัดนะคะงวดนี้ให้เลขเด่นที่ 7 กับ 8 นะคะ แนวทาง เน้นชุดตัดออกมานะคะก็คือ 8 6 7สำหรับชุด 3 ตัวนะคะ และตัด 2 ตัวนะ 6 7 6 8 และ 7 8 ตามนี้นะคะงวดนี้มาดูกันว่า จะเข้าฉบับไหนดีสำหรับแนวทางของแอดวิษณุนี้นะแอดนำมาแบ่งปันนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของพี่ควายคนโก้นะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ เจ้านี้นั้นแอดลงให้เป็นฉบับที่ มีสร้อยลูกประคำเนาะแต่ว่าหลุดไปไม่เข้านะคะสำหรับในงวดนี้แอดได้ รูปแบบมาแบบนี้นะคะอยู่ฝั่งขวามือนะ เม็ดเดียวคือ 97 นะคะชุด 2 ตัวก็จะมี 93 95 73 และ 75 นะคะ ส่วนที่เป็นชุด 3 ตัวนะคะ ก็จะมี 697 473 และ 590 นะงวดนี้จะ เป็นยังไงจะเข้าหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันนะคะ พี่ควายคนโก้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของคำชะโนดนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นก็ลงให้แต่ว่าไม่เข้านะคะสำหรับในงวดนี้ก็ลงให้เหมือนเดิมเป็นชุด 3 ตัวและ 2 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวก็จะมี 965 อย่าลืมตัดนะอาจจะเป็น 9695 หรือว่า 65 ก็ได้นะคะ และก็ระวังกับหัว อาจจะเป็น 995 หรือว่า 665 ประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ฉบับที่2นะคะเป็นชุด 2 ตัวให้มาคือ 80 นะคะ ใครชอบก็จัดไป ใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางเพิ่มเติมของแอดไดแลซึ่งเป็นแนวทาง 20 ชุดเด่นแคปหน้าจอไปนะคะ แคปหน้าจอไปนะสำหรับแนวทางของยายแลนี้แอดก็ได้ลงไปหลายฉบับแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางชุด 2 ตัว 3 ตัว หนุมานหม้อโรงทานหรือว่าฉบับสี ชมพูสีเหลืองหรือ ที่เป็น ชุด 3 ตัวชุดที่เป็น10 ตัวกันก็ลงให้แล้วนะคะ อันนี้เป็นชุด 20 ชุดเด่น ทิ้งท้ายที่ฉบับนี้นะ สำหรับทางของยายแลนะคะแคปหน้าจอไปนะคะแคปหน้าจอไปนะมาลุ้นกันว่าจะเข้าหรือเปล่าให้เน้นที่ขีดเส้นใต้สีเขียวไว้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะปิดท้ายที่แนวทาง เลขดับล่างของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพสูตรนี้นะคะอีกสูตรหนึ่งนะเพราะว่าเจ้านี้นะคะแอดได้ลงทางเลขดับไป1สูตรแล้วนะคะอันนี้คือสูตรที่2นะ งวดนี้เทพบรรลือบอกว่าให้ดับล่างอยู่ที่2นั่นเองนะคะ งวดนี้เราก็มาลุ้นกันว่าจะผ่านหรือเปล่านะคะ ค่ะสำหรับในวันนี้ทั้งคลิปที่ 1 2 และ 3 นะคะแอดก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่า แอดเจ็บคอนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่สามารถที่จะ ตะเบงเสียงหรือว่าออกเสียงแรงไปมากกว่านี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะไอนะคะเพราะว่าอากาศแอดก็คือช่วงนี้ จะ รู้สึกว่าคอแห้งนะคอแห้งและไอนะคะ เพราะฉะนั้นแอดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะสำหรับพรุ่งนี้นะคะเราก็เจอกันใหม่ยังเหลือแนวทาง อีกอยู่นะคะแล้วก็จะ หาแนวทางมาเพิ่มด้วยสำหรับ ในคืนนี้ นะคะ บางแนวทาง เจ้าของข้อมูลก็จะลงให้พรุ่งนี้ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้น แอดก็ต้องรอข้อมูลของ แต่ละเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะ รีบอัปเดตลงให้นะคะ สวัสดีค่ะ